สวัสดีค่ะ วันนี้ยายลิซ่าก็จะมาโชว์ของที่ยายลิซ่าไปช้อปปิ้งมานะคะ ที่วอลมาร์ทนะคะยายลิซ่าตั้งใจว่าจะไปซื้อเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่ายายลิซ่าเห็นข่าวเขาบอกว่าเนื้อสัตว์จะไม่ค่อยมีเขาจะหยุดโรงงานเอ่อเอ่อ คัดเนื้อค่ะ สักพักเพราะว่าพนักงานเขาป่วยอะไรประมาณนี้ ข้อลึกๆเยลิซ่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าสามีเยลิซ่าบอกเยลิซ่าก็พากันไปซื้อเนื้อนะคะ ไปซื้อเนื้อเนื้อสเต็กเนื้อหมูเนื้อไก่อย่างนี้ค่ะ จะไม่ค่อยมีเหมือนอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ก็คือ เอ่อจะว่างเปล่ามีก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีให้เลือกเยอะก็มีพอพอได้แต่ อ๋อมีอยู่แค่นี้จะเอาหรือไม่เอาก็คือไม่เอาก็คือไม่ได้ค่ะเยลิซ่าก็ได้มาก็ เนื้อสเต็กสองแพ็คสุดท้ายนะคะ แล้วก็เนื้อหมูสองแพ็คค่ะ แล้วก็พวกเบคอนพวกอะไร ซอสสี <laughs> ใช่ไหมเยลิซ่าเรียกเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ได้มาแพ็คหนึ่งแต่เยลิซ่าก็ซื้อของเอ่อแต่มีแต่ของกินค่ะวันนี้เพราะว่าเยลิซ่าตั้งใจแต่จะไปซื้อเนื้อสัตว์มาเก็บไว้นะคะ เยลิซ่าก็ คิดว่าจะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะมี เอ่อก็จะขาดตลาดนะคะที่รัฐเยลิซ่าอยู่คือ upstate New York นะคะ แต่บางรัฐก็จะไม่ค่อยเอ่อจะไม่เหมือนกันค่ะ บางที่เขาก็จะมีขายให้เลือกเยอะแยะ แต่บางที่ก็จะไม่ค่อยมีให้เลือกนะคะ เนื้อสัตว์ อันนี้เยลิซ่าก็ได้นี่มาค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้มาเยอะอยู่ค่ะ แต่เยลิซ่าก็ซื้อมาแค่แพ็คเดียวอันวันนี้นะคะ แต่มีเก็บอยู่ในตู้เย็น แล้วก็วันนี้เยลิซ่าก็จะโชว์แต่เนื้อสัตว์นะคะ อันนี้ก็เบคอนเยลิซ่าได้มาสามแพ็คนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ตั้งใจแต่จะไปซื้อแต่ของกินนะคะ เนื้อหมูก็ได้เนี่ยค่ะ เยลิซ่าก็เลยซื้อมาเก็บไว้ เอ่อเผื่อไม่มีจริงๆนะคะ ก็ไปที่ห้างก็คือทุกอย่างขายหมดเกลี้ยง ประมาณนี้คือเหลือบ้างแต่สิ่งที่ ที่เขาไม่เอาอะค่ะ <laughs> ที่เขาแบบว่าเออไม่ใช่จำเป็นมากอะค่ะ ก็ได้หมูมาสองแพ็คนี่เยลิซ่าก็จะมาแพ็คใส่ถุงไว้นะคะ แต่เนื้อไก่เยลิซ่าก็มีเยอะแล้วนะคะ อันนี้คือเนื้อสเต็กค่ะ ได้มาสองแพ็คค่ะเพื่อนๆ คือคือเนื้อสเต็กนี่คือไม่มีเลยเอ่อสองแพ็คสุดท้ายค่ะ แต่ถ้าเราไปแต่เช้าก็ก็ก็น่าจะมีนะคะ นี่ค่ะได้สองแพ็ค แต่เนื้อสเต็กที่นี่เขาดีนะคะ เนื้อเนื้อดีมากๆค่ะ แล้วก็สามีเยลิซ่าก็เขาก็เอาอันนี้มานะคะ แต่เยลิซ่าก็ไม่ไม่กินดอกเบอร์เกอร์อะไรประมาณนี้ แต่เขาบอกว่ายังดีกว่าไม่มี แล้วก็ ก็ได้กล้วยมาค่ะ เยลิซ่าก็เอามาเป็นหวีเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือ เห็ดนะคะที่ได้มา ที่สำคัญเยลิซ่าก็ เอ่ออะโวคาโดนะคะ ที่เยลิซ่าชอบเอามาใส่เอ่อสลัด แล้วก็ มะเขือเทศของเยลิซ่าก็นี่ค่ะ เยลิซ่าชอบกินมะเขือเทศนี่ค่ะ ก็กินเหมือนกินผลไม้เล่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เยลิซ่าก็ได้มาสามแพ็คนะคะ แต่พรุ่งนี้เยลิซ่าก็คิดว่าจะไปร้านจีนไปซื้อข้าวนะคะ ได้สามแพ็ค แล้วก็ไข่เยลิซ่าก็ได้มาสองสองแพ็คค่ะ เอ่อที่สำคัญเยลิซ่าก็คิดว่า เอ่อฉันเอ่อไม่มีกาแฟค่ะเยลิซ่าต้องซื้อกาแฟมาเตรียมไว้นะคะ แต่โยเกิร์ตอะไรพวกนี้คือไม่มีเลยค่ะเอ่อสามีเยลิซ่าก็ปกติเขาก็จะเอ่อกินโยเกิร์ตเอ่อ เอ่อรสสตรอเบอรี่กับเอ่อ อะไรอะ กล้วยหอม อันนี้เขาก็ไม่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 มีเลย คืออันนี้เขาก็ก็ต้องจำเป็นจะต้องเอาค่ะ ได้ได้แค่อันเดียวก็คือไม่มีเลย ทุกอย่างขายหมด พวกโยเกิร์ตโยอะไรประมาณนี้ค่ะ เยลิซ่าก็ได้ถุงไอ้นี่มาเยลิซ่าก็ซื้อมากล่องใหญ่เลยนะคะ ถุงซิปล็อก แล้วก็ เอ่ออันนี้เยลิซ่าก็จะใส่มาใส่เนื้อเนี่ยค่ะ ใส่เนื้อใส่เป็นเอ่อถุงหนึ่งก็ชิ้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่เยลิซ่าได้มานะคะ ก็คือ ก็คือทุกอย่าง คือแบบยังไงล่ะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเอ่อเอ่ออาทิตย์ที่แล้วที่เยลิซ่าไปนะคะ ก็คือทุกอย่างก็ยังมีขายเต็มนะคะ แต่อาทิตย์นี้ก็คือว่างเปล่า เอ่อไม่มีของเลยนะคะ ของอยู่ของกิน ถ้าเราไปแต่เช้าก็ก็จะมีนะคะ อันนี้ก็ได้ไอ้นี่มา ผักนี่คือผักนี่ก็ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ ว่างเปล่า คือ ได้นี่มาหุเอ่อ สวยงามค่ะเพื่อนๆน่ากิน โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้เยลิซ่าก็จะมา เอ่อโชว์แค่นี้นะคะ เพราะว่าเนื้อสัตว์อาจจะขาดตลาดไปช่วงหนึ่งนะคะ เราถ้ายังไงถ้าใครเอ่อ ก็ไปซื้อเก็บไว้ก็ดีนะคะ เนื้อสัตว์พวกเนื้อเอ่อวัวพวกเนื้อเอ่อหมูนะคะ เพราะว่าโรงงานเขาปิดนะคะ คือก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ช่วงนี้คือคนดูข่าวเขาก็ เขาก็ไปซื้อกันนะคะ อย่างที่อย่างเหมือนเราดูข่าวเราก็ไปซื้อเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปซื้อมาเก็บไว้ดีกว่า ไม่เก็บเลยนะคะ อาจจะไม่มีเนื้อสัตว์ให้กินนะคะ <laughs> โอเคค่ะเยลิซ่าก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่มาติดตามรับชมวิดีโอของเยลิซ่า ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ